อ่ะเห็นไหมไม่มาอีกอะ
ใคร
นี่ไง
เอาอีกแล้ว
อ๋อลูก
ใครพี่วัด
ลูกสาวพี่วัด
อ่ะ ไม่
ลูกสาวตัวใหญ่เหรอ
ที่ที่ที่ใส่เสื้อกีฬา
คนที่ผมยาวๆผมสวยๆเลย
เออเออชื่ออะไรบ้าบ้าจาง
เขาต้องรีบนอนสามทุ่มเป็นเด็กอนามัย
ไม่จริงอ่ะเห็นไปโผล่เวทีอื่นแล้วไป
แรง
แล้วไปสรรหาถามเขานะให้เขาด่ากันน่ะ
อ๋อ รู้ด้วย
รู้
ไลฟ์ไปแล้ว
อ่า
เข้าหมดแล้ว
ค่ะ
เอาเรื่อง
เอางานก่อนนิดนึง
อ่าเรื่องงานก่อนพี่วัด
อ่ะพี่วัดค่ะวันนี้ได้คน
ก็
มงกุฎ
มงคนแรกแล้วค่ะ
มงกุฎแรก
ก็ก็ผมว่าทุกคนก็มีคำตอบเนาะ
อ่า
นะฮะก็ตามคาดครับเพราะว่าด้วยลักษณะคุณสมบัติแล้วก็ความพยายามแล้วก็แฟนคลับนะฮะก็ถล่มทลายก็วีนาก็แสดงความยินดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เส้นทางนี้ยังยังไม่ได้สรุปนะฮะว่าจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยจะต้องมงประเทศไหมนะฮะเพราะฉะนั้นฝากอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดด้วยนะฮะใครที่อยากจะลงเนี่ยอย่าท้อให้ดูวีนาไว้เป็นหลักนะฮะว่าวีนามี standard ตรงนี้ถ้าคุณอยากชนะเขาทำได้ คุณจะต้องมีอะไรที่มากกว่าสักนิดนึงถึงแม้ว่าอ่ะคุณอาจจะไม่สูงเท่าเขาคุณอาจจะมีแฟนคลับไม่เท่าเขาคุณต้องไปปั่นแฟนคลับ อ่าถ้าเกิดคุณขายเก่งขึ้นมากระทันหันขึ้นไลฟ์ทุกครั้งครั้งละล้าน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 บางทีกระแสมันก็ต้าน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 ได้เพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าไปกลัวว่าจะต้านวีนาไม่ได้นะฮะแต่ใดๆก็แล้วแต่วันนี้ให้กำลังใจคุณมอร์ฟีนนะฮะเนื่องจากว่าฝนตกฟ้าผ่านะฮะสัญญาณก็ไปกับสายฟ้านิดหน่อยช่วงแรกคนก็แบบอาจจะกรนบนด่าเล็กน้อยนะฮะอย่าไปด่ากันเลยฮะนะฮะแกก็ทำเต็มความสามารถแล้วนะฮะจะให้แกไปปักตะไคร้ก็ไม่ได้อีกเพราะลูกก็โตแล้ว นะฮะก็ก็ขออภัยแทนด้วยสำหรับกระแส มันไม่เสถียรสำหรับอินเทอร์เน็ตในช่วงแรกประมาณสักสิบนาทีนะฮะก็ขอขอโทษแทน
กับรูปแบบการประกวดเป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้ไหม
ก็ ก็จริงๆผมให้อิสระทุกคนนะสำหรับจังหวัดถามว่าพอใจไหมพอใจนะครับพอใจแล้วก็ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่มัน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 ไม่ใช่ grand นะแต่ว่าโอเคต้องยอมรับว่าในวันนี้อาจจะมีเพลงที่เร็วนะมันก็อาจจะชิดกันไปนิดนึงนะครับแต่มันก็ยังยังยังห่าง grand ได้ยังถือว่าห่างหน่อยนะยังไม่ grand เฟี้ยวสักเท่าไหร่นะฮะก็ก็ถือว่าเป็น signature ที่เป็นอีกสไตล์หนึ่งเดี๋ยวถ้าจะรอความเป็น Universe จ๋าๆต้องรอ Universe Thailand วันที่ยี่สิบสามสิงหา
อืม
รับรองได้ว่าทุกคนต้องตกใจ
อืมจริงๆพี่ณวัฒน์จะมีแนะนำไหมครับว่าบรรทัดฐานของ
อ่า
Universe ในลายเซ็นของพี่ณวัฒน์มันจะเป็นแบบไหนสำหรับจังหวัดต่อไป
คือผมว่า อาจจะใช้จังหวะหรือเรื่องราวในการเล่าเรื่องที่ มีความ slow down ลงนิดนึงแต่ว่าการประกวดต้องไม่เกินสักประมาณเต็ม max ตั้งแต่ต้นยันจบก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งหรือสามชั่วโมง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีการรอบ speech หรือตอบคำถาม รอบหนึ่งรอบใดไปเลยนะแต่ว่าต้องเข้าใจคุณมอร์ฟีนว่าคุณมอร์ฟีนเองเขาก็เขาก็อยากจะขยี้ให้หมดอะนะเพราะว่าแกก็ใส่ทุก max
เก็บทุกเม็ด
อ่าแกก็ใส่ทุก max เก็บทุกเม็ดนะฮะสิบสองแกก็จัดหกแกก็จัด นะฮะสุนทรพจน์แกก็เยอะนะฮะแล้วแล้วแกก็เดินชุดว่ายน้ำครบคน
เออ
แล้วแกชุดราตรีครบคน
เออ
ไม่ตกรอบสักที
พี่วัดอะอย่างที่พี่วัดได้มีการบอกมาตัว MUT ใหญ่ที่ว่าจะมีการคัด
อ่า
อันนี้คือ
ครับ confirm ฮะ
confirm แล้ว
ก็คือเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดจะเหลือสิบห้า นะฮะในรอบแรกแล้วก็เหลือสิบเหลือห้าแล้วก็เหลือสามคนสุดท้าย
ตัดโหดไปไหมครับบอส
ก็จริงๆผมว่าให้เอกลักษณ์ของ เอ็ม ยู อ่ะผมว่ามันมันจะต้องแบบโหดจนแบบเข้ากระดูกอ่ะเพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ entertainment เท่าไหร่เอาจริงๆนะครับดู
อืม
Miss Universe เนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าดูดีๆอ่ะ ในรอบสุดท้ายอ่ะผมว่ามันต้องดูแล้วเครียด
อืม
มันเป็น entertainment ที่แอบเครียด
อืม
แล้วผมก็ยังจะคง still เอาไว้ว่ามันเป็น entertainment ที่ต้องแอบเครียดนิดๆในขณะที่ทุกคนจะต้องมีรอยยิ้มแต่ในใจต้องมีความกังวล
อืมอืม อืม อืม
และมีความรู้สึกหนักใจอย่างใหญ่หลวง
อืม
ผมยังจะเก็บความรู้สึกแบบนี้เอาไว้ให้เอาไว้ให้แบบทุกคนได้ได้รู้สึกเหน็ดเหน็ดเหนื่อยและเหน็ดหน่วง
อืม
ในการดู Universe ของเราครับ
อืมอย่างวันนี้ได้ดูสีหน้าของวีนาแล้วเป็นยังไงบ้างบอสให้กี่คะแนนถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เอ่อถ้าผลงานวีนาวันนี้ใช่ไหมครับผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือในแง่ไหน
หมายถึงว่าคะแนน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแง่ไหนอย่างแรกเลย แน่นอนครับอ่า personality personality เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเป็น beauty queen อยู่แล้ว เขาก็ได้คะแนนนำ นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่วีนาแก้ คำครหาของคนที่ว่าพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
หรือเวลาจับไมค์แล้วค่อนข้างแกว่ง วันนี้ก็ถือว่าจับไมค์แล้วนิ่งนะฮะ แล้วก็สามารถเล่าเรื่องออกจากสมองได้ค่อนข้างรวดเร็วอันนี้ก็เป็นคะแนนนะฮะที่ที่ที่เติมให้แต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ เช่น อยากเห็นวีนา อ่ามีมีลุคอื่นบ้างผสม นะฮะเช่นเดินว่ายน้ำอาจจะแบบ มีมีมีการ เบี่ยงผมไปข้างหนึ่งหรือทำยังไงให้เรารู้สึกว่าอ้าวนี่ชุดว่ายน้ำเราได้อีกหนึ่งบรรยากาศแล้วก็ชุดราตรีล่ะโอเคเป็นบรรยากาศแสกกลางฟาร่าก็ได้ก็อันนี้ก็ก็โอเคอยู่เท่านั้นเองครับที่ยังยังรู้สึกว่าเห็นวีนาทุกครั้งเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าวีนามี pattern ที่ค่อนข้างชัดเจนนะอันนี้ไม่ผิดนะไม่ผิดไม่ผิดแต่เพียงแค่ว่าบางทีเราอยากเห็นลูกเล่นที่มากขึ้นแล้วก็ อ่าอย่า อย่า อย่าส่งคนดูด้วยพลังภายในอย่างเดียว
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วคนดูอาจจะรับได้เฉพาะพลังภายนอกบางคนเพราะฉะนั้นต้องมีพลังภายนอกด้วยเพราะรู้ว่าทุกคนพยายามใส่
อ่า
inner มองด้วย inner ทุกอย่างมีแต่ inner แต่บางทีอ่ะคนรับ inner ยังไม่ทันก็จะต้องแบบยิ้มยิ้มเพิ่มขึ้น แล้วก็แบบนะ eye contact กับคน นะฮะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเข้ากองแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการ train ให้เพราะส่วนมากจะ eye contact กับกล้อง นะฮะซึ่ง eye contact กับกล้องตลอดเวลาเนี่ยมันก็มันก็ถูก แต่ถ้า eye contact กับกล้องแล้ว eye contact กับคนดูบ้างผมว่ามัน real กว่า
และรูปร่าง body น้องอะครับ
รูปร่าง body ผมว่าก็โอเคนะครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่าอาจจะแบบ อ่าเดี๋ยวพอเข้ากองก็อาจจะมีการแนะนำว่าเออแต่งหน้าแบบไหนให้มันแบบชายอีกนิดนึงได้อะไรอย่างเงี้ยครับ รวมๆแล้วดีนะเดี๋ยวแฟนคลับเขามาว่าผมนะ
เพราะอย่างไรคนเป็นห่วงเกดบอกเกดก็สูสีอยู่
เกตเกตเป็นคนมีมีมีพลังแล้วก็มี fighter อ่ะเป็นคน fighter คือเป็นนักสู้ผมก็ให้กำลังใจน้องน้องบอกว่าน้องก็อยากไปต่อขอจังหวัดแบบ จังหวัดที่แบบดันหลังเขาเต็มที่หน่อยอะไรเงี้ยเขาบอกเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างอะไรเงี้ยก็เห็นน้องบอกว่าอยากไปภูเก็ตนะครับอันนี้อันนี้อันนี้น้องพูดเองแล้วเมื่อกี้เจอพี่พี่คิมบอกว่าก็อยากได้อยู่เหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้เจอกันหรือเปล่า
อ๋อเห็นเห็นบอสคุยกับน้องบนเวทีก็เรื่องนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไม่คือบอกว่าอย่าอย่าถอดใจนะ
อืม
นะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่เจอกับวีนาซิงอ่ะ มันมาถึงรองหนึ่งก็ถือว่าเก่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ไปต่อละกันอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคเนาะ
พี่บอลกับพูดถึงอีกหนึ่งโปรเจกต์ค่ะที่พอปล่อย pilot มาของอิงฟ้
คุณบุญ
ของอิง
า
เลี้ยง
ฟ้าแบบ
คุณบุญเรื่อง
อ่าเรา
เป็นที่ฮือฮามาก
spoil ได้แค่ไหน
ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งงานนะครับที่เราทำร่วมกับหลายบริษัทเดี๋ยวจะมีแถลงข่าว
อืม
เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องโปรเจกต์ที่เป็นความลับมาประมาณสักสามเดือนที่เรานู่นนี่นั่นกันจนบทประพันธ์จนตอนนี้เขียนบทไปเกือบเสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็ทุกอย่างเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้เชิญนะเชิญคนนี้เชิญคนนี้เชิญคนนี้อาจจะไม่เชิญคนนี้เชิญคนนี้เชิญ
คนไหนอ่ะ
เราต้องเลือกเชิญเพราะเราจะคัดผู้ชาย
อ๋อ ไปค่ะ
เอออย่าไปบอกไอ้นี่มันนะบ้าจาง
โอเค
ก็ต่างก็เป็นผู้ชายนะถ้าเขาสวมหมวกปลอมตัวก็ดูได้เลยเป็นผู้ชาย
ไม่ก็อย่าไปบอกมันไง
อ๋อเดี๋ยวปลอมตัวมา
ไม่อย่าไปบอกให้มันมา
เดี๋ยวปลอมตัวมาใช่ไหม
นะฮะก็วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เดี๋ยวบอกสถานที่นะเพราะตอนต้นจะไปแคสกันที่กลางห้างแต่กำลังกำลังคิดกันใหม่ว่าเราต้องใช้แบบ
อืม
ใช้ใช้อุปกรณ์เยอะเดี๋ยวมันจะแบบมันจะแบบเอ๊ะมันจะดังแล้วมันจะกวนไหมอะไรเงี้ยวันที่ยี่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม
อืม
สิบโมงเช้าถึงบ่ายสามนะฮะเราจะแคสอยู่สองคนเพื่อจะเข้าสังกัดใหม่กับ เอ็ม ที ไอ นะผู้ชาย อายุสิบแปดถึงยี่สิบแปดปี นะฮะทันไหมฮะสิบแปดไม่ทันละ ถึงยี่สิบแปด นะฮะ แล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนอายุอ่าสิบห้าถึงยี่สิบห้าปี นะฮะ มามามา เลือกแล้ว เซ็นสัญญาแล้ว ทำงานเลย
อืม
มีสิทธิ์ดังมากนะผู้ชายคนนี้
แสดงว่าคนที่ไปก็ต้องพร้อมซิกคงซิกแพค
เออเขาต้องเตรียมตัวยังไงถ้าเขาจะต้องไป cast
ก็ไม่อยากบอกฮะอยากให้เตรียมตัวมาเฉยๆเอาจริงๆนี่เป็นโจทย์ที่เราประชุมกันเมื่อสองวันที่แล้วว่าเราจะไม่ไกลเลย
อ่า
ก็คืออยากได้สดใหม่เลย
อยากได้สดใหม่จริงๆอายุบอกไปแล้วนะครับผู้ฝ่ายชายอายุเท่าไหร่นะสิบแปดถึงยี่สิบแปดเออหูผึ่งเลยนะจำได้
แปดถึงยี่สิบ
ไม่งั้นบอกว่าฝ่ายชายมากี่โมง
เออ สิบแปดถึงยี่สิบแปดฝ่ายหญิงสิบห้าถึงยี่สิบห้า นะครับใครจะเป็นหนึ่งเดียวของผู้ชายหนึ่งเดียวของผู้หญิง
เอาคนพร้อมสี
นะครับแล้วก็ทั้งสองคนนี้จะได้เอกสิทธิ์พิเศษ นะครับในปีหน้าเราจะได้ไปเดินกันที่เมืองคาน confirm นะเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้ เราขายเราขายในประเทศไทยแล้วเราเน้นขายในต่างประเทศ นะครับเพราะว่าเรามี marketing team จากต่างประเทศจากสิงคโปร์มาช่วยเราเพราะฉะนั้นเราจะไปเมืองคานกันอีกสองวันเนี่ย เราก็ไปเฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียว เราไม่ได้ไปเรื่องอื่นเลยนะ
ว่าเอา
เราไม่ได้อยู่ๆไปเดินเล่นกันนะ แล้วเราก็เผอิญว่าจะมีงานไทยไนท์ด้วยแต่ว่างานไทยไนท์เนี่ยเขามาขอทีหลัง ว่ารู้ว่าอิงฟ้าไปผมไปผมก็ให้ความร่วมมือผมก็ไป แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยทุกวันจะมีสล็อตเพื่อจะ คุยงานขายงานนะครับกับบริษัทต่างชาติแล้วก็สัมภาษณ์สื่อต่างชาติ ทุกวันเลยสิบสาม สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเต็มวันเลยทั้งสองวันแล้วก็สิบหกนะฮะก็เดินพรมแดงด้วย
เอาเรื่องนี้ไปขายกับ
เขาเอาเรื่องนี้ไปขายครับ
อันนี้ก็คือไปในฐานะนักแสดง
เพราะว่า ไปในฐานะนักแสดงครับ
อืม
ส่งโปรไฟล์ไปเป็นฐานะนักแสดงเรื่องนี้เลย
อืม
เรื่องนี้เลยเจาะจงเรื่องนี้เลยเพราะทีมงานไม่ใช่คนไทย
อ่า
ทั้งหมด ทีมงานต่างชาติช่วยทำให้ด้วยครับ
คุณณวัฒน์คาดหวังยังไงกับการไปครั้งนี้ไหมครับว่ามันจะ พลิกวงการยังไง
คือ คือสร้างขวัญและกำลังใจให้อิงฟ้า <laughs> แล้วก็สร้างขวัญและกำลังใจให้ทีมผลิตเพราะเราไม่ได้เป็นทีมคนเดียว เอ็ม จี ไอ Corporate กับอีกหลายที่นะครับอย่างสายสายขายงานก็เป็นคนคนต่างชาติเราก็มุ่งมั่นว่า สิ่งที่เราไปเที่ยวนี้เหมือนกับจะเป็นวางแพลตฟอร์มให้ทุกคนได้รู้สึกว่าเออ บุญเรื่องของเราเนี่ยหรือ Lady B อ่ะมันเริ่มน่าสนใจ นะเพื่อจะแบบตกเหยื่อก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มถ่ายทำแล้วกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาสามเดือนเต็มๆ
โอ้ไวมาก
สามเดือนเต็มๆครับแล้วก็ปิดกล้องภายในกันยาแล้วเราจะฉาย ก่อนที่จะเข้าสู่เทศกาลฮ่องกง Film Festival
อืม
ที่วางแผนเอาไว้ทุกอย่างแล้วก็เพื่อจะเข้า อีกครั้งหนึ่งที่คานส์ Film Festival ในปีหน้าครับ
งั้นสุดท้ายนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเปลี่ยนชีวิตอิงฟ้าไปในแบบไหนอีกครั้งหนึ่ง
ทุกวันนี้เขาอะก็เป็นมืออาชีพนะ
อ่ะ
แต่อันเนี้ย จะจะเป็นมืออาชีพแบบ ออกไปทางสากล อีกนิดนึง นะฮะเพราะว่าผมพยายามบอกให้เขาไปดู นะฮะดารา ฮ่องกงดาราจีนที่เป็นผู้หญิงเยอะๆว่าเขาวางตัวกัน เป็นระดับไหน นะฮะเพิ่มขึ้นซึ่งน้องก็ทำได้อย่างเช่น เอ่อเอ่อ teaser ที่ออกมาเนี่ย ก็ ก็ถ่ายวันเดียวเองนะ แต่ตั้งแต่คิว สิบสอง ชั่วโมงอ่ะ ก็ทำได้แล้วมี stock shot เหลือไว้เยอะเลย เขาก็ทำได้หมด แล้วก็ยังมีอย่างอื่นที่เราแอบถ่ายเอาไว้อีกน้องก็ทำได้ ลองแล้วทุกอย่างก็ก็ก็เขาก็ปลอมตัวเองได้ก็ยังดี แล้วก็น้องต้องฝึกภาษาอังกฤษเพิ่ม เพราะว่าในบทเนี้ยน้องไม่ได้อยู่ในประเทศไทยมาก่อนตามบทนะฮะอุ้ย มีมีถ่ายต่างประเทศด้วย
แซ่บ แล้วความแซ่บล่ะคะความแซ่บ
เออการันตีความแซ่บ
อ๋อซับไม่ต้องห่วงแก้ผ้าฮะ
เอาแล้ว
เอ้า
ต้องมีมันมีมันมี
มีแต่ว่าแก้อาจจะกล้องไม่เห็นทั้งหมด แต่ว่าเวลา ก็ลงไปแล้วก็ดึงผ้าออกแต่มันก็เห็นแค่บางส่วนก็ได้
ก็เห็นตรงนั้นไงน่ะบั้นท้ายน่ะ
ก็ก็บอกแล้วไง อาจจะไม่เหมาะสำหรับคุณ
โอ้
ที่ที่ยึดมั่นในศีลธรรมจนเกินไป
ใช่เห็นไหมพรุ่งนี้วันพระด้วย
เออ โอเคขอบคุณพี่วัด
ไม่ ไม่ขออีกนิดนึงคืออยากจะให้แบบน้องดูแบบ เซ็กซี่ แต่ดูแพง และดูเป็นแบบแบบสากลลุกนิดนึง ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่วัดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดอย่าลืมนะ เดี๋ยวจะให้พี่